สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป ในช่วงวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 13 ธันวาคมนะครับ 2559 ตัวแรกนะครับก็เป็นตัว The Erawan Group นะครับก็เรามองว่าในส่วนของ Hop Inn เนี่ยโรงแรมจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ บริษัทตั้งงบลงทุน 10,000 ล้านนะครับสำหรับการเติบโตในปี 59-63 โดยการเปิดโรงแรมใหม่นะครับทั้งในและต่างประเทศให้ครบ 90 แห่งจากปัจจุบัน 38 แห่งณสิ้นไตรมาส 3 เนี่ย ในช่วงณสิ้นไตรมาส 3 มี 38 แห่งเป้าอยู่ที่ 90 แห่งนะครับในอีก 5 ปีข้างหน้า น่าจะเป็นหุ้นที่สนใจในแง่ของการเติบโตสำหรับ ตัว Hop Inn เนี่ยเป็นโรงแรมจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเป็นโรงแรมระดับ budget นะครับอยู่ตามหัวเมืองรองเน้นจับลูกค้าองค์กรเป็นหลักนะครับมีอัตรากำไรสูงนะครับช่วยลดความผันผวนจากปัจจัย ตามฤดูกาลนะครับช่วง high season ก็จะดี low season ก็จะหายไปอันนี้ก็จะลดความผันผวนไปณสิ้นปี 59 นะครับมี Hop Inn ทั้งหมด 23 แห่งนะครับก็คิดว่าน่าจะเปิดเพิ่มเติมได้ทั้งในและฟิลิปปินส์นะครับอีก 7 แห่งโดยในปี 60 เนี่ยวางเป้าว่าจะรายได้จาก Hop Inn จะเพิ่มจากปัจจุบัน 2% เป็น 16% นะครับ ในปี 63 นะครับซึ่งจะเห็นการเปิดโรงแรมจากอย่างต่อเนื่องในจาก ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของปี 60 นะครับน่าจะมีความชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับการเปิดโรงแรมระดับ Mid Scale นะครับจำนวน 2 แห่งในกรุงเทพคาดจะว่าจะเปิดดำเนินการได้ปี 61 จะช่วยหนุน portfolio ของบริษัทรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในไทย แนวโน้มการดำเนินงาน 9 เดือนนะครับมีกำไร 178% เพิ่มขึ้นนะครับ year on year นะครับอย่างไรก็ตามมีปัจจัยทั้งสู่ทัวร์ศูนย์เหรียญและบรรยากาศการท่องเที่ยวอยู่ในช่วงไว้อะไรนะครับทำให้ผลงาน Q4 อาจจะทรงตัว year on year นะครับกำไรปี 59 น่าจะเติบโต 85% year on year ในปี 60 น่าจะเริ่มรับรู้รายได้จาก Hop Inn ในฟิลิปปินส์เข้ามาเต็มปีประกอบกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในไทยคิดว่าน่าจะฟื้นตัวมากขึ้นจากปีนี้นะครับคาดหมายกำไรเพิ่มขึ้น 16% นะครับก็ยังชอบเอราวัณนะครับในส่วนการปรับพอร์ตนะครับจากเดิมที่เน้นโรงแรมระดับกลางนะครับในไทยนะครับ การเปิดโรงแรม Hop Inn นะครับระดับ budget เพิ่มเติมในไทยและฟิลิปปินส์จะช่วยลดความผันผวนของ ช่วง high season ลงนะครับแล้วก็ช่วยหนุนผลประกอบการไปพร้อมกันนะครับมองราคาพื้นฐานที่ 6.50 บาทแนะนำซื้อนะครับสำหรับตัวเอราวัณ ดิเอราวัณกรุ๊ป สำหรับข่าวตลาดวันนี้นะครับก็น่าจะได้ทราบไปแล้วในช่วงบ่ายวันศุกร์นะครับก็ในช่วงบ่ายวันศุกร์นะครับก็เป็นเรื่องของผลการประมูลโครงการรถไฟฟ้าสีส้มนะครับซึ่งสัญญาที่1เนี่ย กลุ่ม CK กับ Stecon ที่รวมกันเป็นกิจการร่วมค้า CK Stecon นี้ได้ไปนะครับที่ 26,698 ล้านเทียบกับราคากลาง 27,335 ก็ต่ำกว่าราคากลางเล็กน้อยสำหรับสัญญา2นะครับ 21,572 ล้านนะครับราคากลางอยู่ที่ 20,604 ล้านนะครับ ในส่วนของสัญญา3 ITD ได้ไปนะครับก็ได้ที่ 18,589 ล้านเทียบกับราคากลาง 18,655 ล้านสัญญา4นะครับกลุ่มยูนิคได้ไปที่ 9,999 ล้านนะครับเทียบกับราคากลางนะครับ 10,000 กับ 25 ล้านนะครับกลุ่มยูนิคได้สัญญา ในส่วนของ สัญญาที่6กลุ่มยูนิคก็ได้ไปนะครับก็เป็นสัญญาเล็กๆ 3,750 ล้านเทียบกับราคากลาง 3,790 ส่วนสัญญาที่5นะครับก็จะประกาศผลสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นสัญญาเล็กก็ไม่น่าจะสนใจเท่าไหร่นะครับระดับ ไม่เกินหมื่นล้านนะครับคิดว่าจากนี้เนี่ยจะเป็นการเจรจาต่อรองกันนะครับเซ็นสัญญาในช่วง กุมภาพันธ์60นะครับจากนี้จะเป็นโครงการรถไฟรางคู่5เส้นซึ่งจะขายซองสัปดาห์หน้ากว่าจะประกาศผลคงเป็นปีหน้าปัจจัยเร่งงานประมูลคงไม่มีแล้วสำหรับปีนี้ยังเป็นกลุ่มที่มีงานประมูลลุ้นประมูลได้ในปี60นะครับ หุ้นที่เราแนะนำเป็นหลักนะครับได้แก่ CK และ STECON สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ